การแจ้งออกแรงงานต่างด้าว การแจ้งออกแรงงานต่างด้าวตามกฎหมายมาตรา 13 ให้ดำเนินการแจ้งเข้าให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่แจ้งออกจากงานเดิม คนต่างด้าวบัตรสีชมพูที่แจ้งออกจากงานเดิมต้องหานายจ้างใหม่ภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่แจ้งออก มิฉะนั้นการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรจะสิ้นสุดลงตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ตัวอย่างเช่น ออกจากงานวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ต้องหานายจ้างใหม่ และแจ้งเข้าทำงานให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 เอกสารประกอบการแจ้งออก 1. ใบรับแจ้ง ส่วนที่ 1 กรอกข้อมูลชื่อนายจ้าง และคนงานต่างด้าว พร้อมทั้งข้อมูลประเภทกิจการ สถานที่ตั้ง ส่วนที่ 2 เลือกรูปแบบลักษณะของการแจ้ง 2. แบบบต.12 หนังสือรับแจ้งการออกจากงานของคนต่างด้าว มาตรา 67 ส่วนที่ 1 กรอกข้อมูลของกรมจัดหางาน ส่วนที่ 2 กรอกข้อมูลผู้รับอนุญาตให้ทำงาน 3. เอกสารของแรงงานต่างด้าว 1. สำเนาใบอนุญาตทำงาน หรือสำเนาบัตรสีชมพู ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง 2. สำเนาใบรับคำขอ หรือสำเนาใบเสร็จรับเงินจากจัดหางาน 3. สำเนาหนังสือเดินทางพาสปอร์ต หรือเล่ม CI 4. สำเนาทร 38/1 ถ้ามี 4. เอกสารของนายจ้าง สำเนาบัตรประชาชนนายจ้าง พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง กรณีที่เป็นนิติบุคคล ให้ใช้สำเนาหนังสือรับรองของบริษัท อายุไม่เกิน 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่ออกหนังสือ เอกสารทุกหน้าให้ผู้มีอำนาจเซ็นลงนามในเอกสาร และประทับตราบริษัท พร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชน 5. กรณีมอบอำนาจให้ผู้อื่นดำเนินการแทน หนังสือมอบอำนาจต้องติดอากรแสตมป์ 10 บาท พร้อมสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจให้ดำเนินการแทน คำเตือนและข้อควรระวัง กรณีนายจ้างไม่แจ้งออกงานให้แรงงานต่างด้าว มีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท หากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือค้นหาใน Google พร้อมพิมพ์คำว่าจุดบริการ Vas2007 ใกล้ฉัน เพียงเท่านี้คุณก็จะเจอจุดบริการของเรา และสามารถเข้าไปติดต่อจุดบริการของเราได้เลยค่ะ